โยภะคะวะโตสาวกสังโฆยานิสัพพะโกติกายุกา ปะระอิสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สวัสดีค่ะน้องจุฑารัตน์
อาหุเนโยอา อาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลิการณิโย
สวัสดี ค่ะ
อนุตตรังปุญญตังโลกัสสาติสาธุสติสัพพานุภาเวนะสัพพะทุกขะสัพพะภยสัพพะโรคาวิมุตติ
คุณจัมเมอร์ ดีวายสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะชื่อนงสวัสดีค่ะ
สัพพะโสติ สัพพะทิสัพพะตตายะสัพพะวัฏโยตังสากนังธรรมสุขาสังเตเจเตจัสสะยติปิ
User นะคะสวัสดีนะคะ
มี
สังกติตวาวิหารติสุขังสุปฏิสุ
ได้
ต่างช่าง
ขังอายุโสตินาปะปะตังสุตินังปยติมนุสานังปิโยโหติอมนุสานังปิโยโหติเทวตารกตินาคตังสุวะสุวะสุขังวะปะติสุวะตังจิตตสมาธิโยติภาวโนวิกติตติ
ว่าเขาไปทุกโลกนะเขา เขาไปคนเดียวเดี๋ยว ไม่มี
อาสัมมุหโหการังกโรติอุปติมังค
เราเขียนเราอีกเองนะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
ติเตติโยติโยติ
ใช่
อิติสุขมันโตติ
คุณปา
อ๋อ
คุณ User นะ
อ๋อ
นันตวิหารสตุสัพพิภวันตุเต
คะ
อ๋อ
ภวตุสัพพมังคลัง
คุณติ๊ก สวัสดีค่ะ คุณสุดาสวัสดีค่ะคุณรัฐเขาซ้อนสวัสดีนะคะ
ตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสุขิโหตุนิรันตรังอภิ
เก็บคนเดียวก็ได้อย่าง
สวัสดีค่ะ
โตตุภควานามามิยังอาโปยพุทธ
มัน
เอ็ก
พุทธนา